ลมพี่น้อง เย็นเย็นอากาศหั้นนะ มื้อนี้ยังเห็นแสงแดดใน มื้อวานนี้นั่นฝนลงเม็ดปอยๆ เห็ด เดี๋ยวสิมาเทเห็ดล้าง แตกเบิดแล้วบ่จ๊ะ แกงเที่ยงก่อนนะ เที่ยงแล้วนี่ ไปหาเห็ด อ้า เจ็บเจ็บเจ็บ บ่ได้ได้แต่เห็ดเด้ ได้จิหล่อพร้อม ขัวเขียดนำ อยากพ้อหลายๆ เด้พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขานี่เนาะ คือช่วงที่ว่ามันออกทำอิดแล้วไปหากับป้าแพง โอ้ย ม่วนขนาด มื้อนี้ได้มาสี่ห้าหกดอก แกงใส่เห็ดบดพร้อมนะ ที่จริงมื้อนี้ซ้อนอยากไปขุดอันนะ อยากไปขุดกบเด้พี่น้อง แต่ว่ามันวันพระ เลื่อนไปก่อนจ้ะ เลยบ่ไป มื้อนั้นเลาะฮอดบ่ทั่วซ้ำเนาะ หั้นก็ไป ว่าสิให้คุณยายแกง แต่ว่าลาวบ่อยู่พี่น้อง ลาวเมือวัด สาวบุญก็เลยว่าบ่มีไผเฮ็ด เอาเมือแกงโลด เพราะว่าเขาเจ้าเมือเฮือนดี พ่อซ้อนก็เมือเฮือนดี บ้านข่อยนะ คันผู้หนึ่งตายแล้วก็เอาลงวิดป่าพี่น้อง แจก แล้วก็แม่นตายต่อกันโลด จักแม่นจักศพแล้วนี่นะ ຕຸ່ມນ້ອຍໆແນ່ໆ ສາວບຸນລາວເກັບມາເບິດ ເຫັດບົດ. ອັນນີ້ເຫັດແຍ້. ມາດັງໄຟ.
ນີ້ แกงเห็ดพี่น้อง ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ต้องแซ่บนะมื้อนี้ ได้ถ้วยบักใหญ่ๆ ພຸ້ນเด้อพี่น้อง
ບໍ່ ເວົ້ານີ້ມັນຕາຍນັ້ນ.
เค็มบ่จักเลย ปากเจ้าของมีแต่ใส่กับใส่ผักอีตู่ลงไปจ้ะ แล้วจ้าพี่น้องแซ่บๆเด้อนี่หันบักนัวๆหนึ่ง
มื้อน่ะข้อยขึ้นเถียงเทิงน่ะ
มาจ้า
ห้าหกดอกแถวข้างอันไฮ่นาเฮือนะ เห็ดดินมีแต่ดอกงามๆ
สาวบุญน่ะเพิ่นบ่มากินพี่น้อง เพิ่นกินข้าว
มันซุ่มแล้วมันออก
ไม่ต้องก็บ่มีใส่เคาะใส่เสื้อ
คันเว้าแล้วมีหัวท่าประกอบ
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีจ้า
หนาววันนี้ลมหนาวอีกแล้ว
ยังไข้กว่าว่านนี่
ขออนุญาตใส่หมวกนะจ๊ะ ออกข้างนอกไปได้ขี้ฝุ่น ไงกุ้มๆ เมื่อบ้านแห้งคัก
เอาไหมข้าวเปียก
อิ่มแล้ว
ไปแกงเห็ดนะแซ่บ แซ่บอีหลีใดจะชิมดู นี่หมกหน่อไม้
หมกใส่ผักกะแยงและผักสัง
ผักกะแยง หนูเห็นผักสังหมกเช้า
ได้ในหัวผักสัง ใบสังมันจะหอม
บ่ดอก
เฮาอยากคือห้อยเขาคือเอาหมู่บ้านเฮ็ดเผิ่ง
บอกไปมันไม่เห็น
เพิ่นไปหาเห็ดเข้าป่าสองมื้อละ เมื่อวานกับมื้อนี้
เห็ดบ่ก่อน
บางคนก็ไปเพราะว่ายังได้อยู่ แต่ก็ไปหาปลาได้
เห็ดบดก็ออกอีกก็ได้หรอก หากบ่ฮู้บ่อนมันออก บ่ฮู้บ่อน
จะไปเลาะเห็ดดอกแหกมัน มันเอาข้างเดียว
จะแบบยังบ่บุก
แม่ซิมเห็ดจัง ปลานิลไปใส่เบิดคือมีแต่ปลาอันนี้ตากแห้ง
เน้นจุก เอาของปิ้งเบิ่งว่ามันนัวมันบ่นัว
คืออันนี้นะปิ้งแต่เมื่อวานบ่ ต้มนะเมื่อวานกินไปตัวนึง
จ้า
เพราะว่าอยู่ เห็ดแห้งปลานิลคือมีปลาอันนี้มันมีแต่ก้าง
มีปลาช่องโต
ปลานิลก็มีแต่ก้างมัน
แม่นเห็ดแหน่
เมื่อวานปลานิลอันนั้นเนื้อมันหลาย ยายรวยว่าแกงแล้วเราบ่มีแนวกินแต่ก้างบ่ แกงปลานิล
เพิ่นเนี่ยมันบ่ขมเนาะ
บ่มาตัว
มันกลายเป็นเห็ดเผิ่ง แกงเห็ดเป็นบ่ได้ผ่า
อยากไปหาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไสมันออกนะ
เลาะแถวโคก
บ่ค่อยฮู้จักป่า
ตลาด
เลาะไปตามหน้าเฮือนเก็บเห็ดดิน เห็ดดินมันออกตามหน้าเฮือน หน้าเฮือนมัน
แต่จริงอะเห็ดมันยังออกนะ เขาเจ้าก็เก็บอยู่
มันพี่ภาษาเป็นนครแล้วเลาะไปตามริมแคมทาง
อีน้อยนะตื่นมาแล้วมันออกมาเก็บเห็ดดินแถวหัวเถียงมันนะ แถวข่อยนาบรวย
ก็แถวนั้นแล้วแถวป่ากับอันในหัวเทียง
เมื่อมันก็ออกมาเห็นบ่มาเขี่ยแถวตองกุ้ง
แถวหน้าไม่แถวเซิร์นบ่อนต่อเทียงแต่แถวนั้นก็ออก
หน้าบักดำ
อืม
เดี๋ยวเรายังออกมาบ่
โหนะมันก็ออกมาหา
เราหุบเขาบ้านไป แต่เราบ่ได้ไปฮอดมันก็
มันออกมาเก็บเห็ดกันยังว่าตื่นมาเนี่ย
ลงมันบ่เก็บ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหา
ไปยามมื้อเช้า
นะฮะ
คันไปยามมื้อแลงบ่อยากไป
นะฮะทางเฮือ
ทางมื้อนี้นะเฮาน่ะบ่ได้หลอกแคมให้นะ
นะฮะทางนี้ถ้าชิมีไปเจาะกุ้งนี่
เฮาเลาะตามป่าแล้ว
ทางนี้ที่ทางนี้ไม่มีไฟเลาะ
เจ้านายยายรวยก็มี
อืม
กกกุ้งแล้วนะหน้า มันก็ออกแถวไปตรงกุ้งแถวหน้านะแถวหน้าเก้าอะ
แถวใดสุ่มๆนะ
อืม
ดินชานออกเบิดเฮ็ดดิน
แต่เก้ามันก็ออก
โอเคจ้าสิไปหาปุ่มข้าวโพดข้าวเพดแล้วพี่น้องสิลงทงอีกก่อนกินข้าวแล้วนี่เนาะไปแล้วพอกันคลิปหน้าเด้
ให้มันแล้วแล้วแต่แรงสวัสดีจ้า
อ แล้วเดี๋ยวได้อีพอกันมา
ข้อยก็สิปลูก